Kawasaki Z300 ABS ปี 2016 นะล้อแดงมาจากโรงงานเลยนะผมระบบ ABS หน้าหลังนะครับผมของแต่งก็จะมีกันล้มหน้านะผมชิวหน้าแต่งสีดำไฟเลี้ยวหน้าแต่งแฮนด์แต่งสีแดงนะครับผม มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับผมปรับระดับได้นะครับคันนี้เลขไมล์ 36,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ รถ2สูบเรียงนะครับผม 53,500 บาทครับผมอยู่กับ QQP Shop เหมือนเดิมนะครับผมอยู่กับปกป้องด้วยนะครับปกป้องสวัสดีครับกล้องก่อน สวัสดีครับ อย่าฟาดรถพ่อนะ วันนี้นะครับเพื่อนๆอ้วนยางต่ำเสาห่อนแห้ง แดดร้อนแรง มากๆนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้า Kawasaki Z300 ABS ปี 2016 นะครับเพื่อนๆ เป็นสีดำแดงมาจากโรงงานเลยนะครับผม ลายสติกเกอร์แบบอะไรนะ เหมือนหมาป่าเหมือนอะไรเธอเหมือนอะไร <coughs> เหมือนหมาป่านะครับผมนี่ ล้อแดงมาจากโรงงานเลยนะผมระบบ ABS หน้าหลังนะครับผม เบาะเราหุ้มให้ใหม่นะผมเป็นตะเข็บสีแดงเข้ากับตัวรถมากๆนะครับผม ตัวนี้เป็น Z300 ABS ปี 2016 นะครับผมของแต่งก็จะมีกันล้มหน้านะครับผม กันล้มหน้านะครับผมชิวหน้าแต่งสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งแฮนด์แต่งสีแดงนะครับผม มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับผมปรับระดับได้นะครับผมเวลาล้มก็งอได้เนี่ยไม่มีหัก นะครับ สภาพโดยรวมผมให้คันนี้ประมาณ 80% นะครับผม 80% ก็จะมี ชุดเฟรมสีดำด้านอ่ะมันก็จะมีซีดตามการใช้งานนิดหน่อย นะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับผม ชุดโซ่สเตอร์นะครับผมใหม่นะครับ มีกันดีดให้ด้วยนี่ มีกันดีดแถมให้ด้วยมีสปูนยกรถ ให้ด้วยนะครับผม คันนี้ภาษียังไม่ขาดนะผมภาษีมิถุนายน 67 นะครับผม นี่เลยมาตะกล้องมาตรงนี้ มาดูเลขไมล์กันนะครับผมคันนี้ คันนี้เลขไมล์ 36,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆระบบไฟครบนะครับผม ABS ปกติ ไฟเครื่องปกติ อันนี้มันจะขึ้นเฉพาะเวลายังไม่ขี่ออกไป คือเราขี่ออกไปมันก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับผม โอเค นี่เลยครับ สวยๆนะครับคันนี้นะเรามาฟังเสียงเครื่องกัน อู้ร้อนมากวันนี้เอาโปรเล่าร้อนไปเลยวันนี้ โปรร้อนแรง เดิมๆนะครับผม มาดูรอบเครื่อง รอบมันอยู่ที่ 13,000นะครับผม 13,000มีระบบเป็นรถสองสูบเรียงนะครับผม เปลี่ยนสลิปออนเปลี่ยนปลายก็ดังเพราะๆเลยนะครับ นี่สำหรับเงินสดนะครับผมเงินสดคันนี้อยู่ 53,500 บาทนะครับผมสำหรับเงินสดนะครับ ปกติ 55,900 บาทเหลือ 53,500 บาทนะครับ หรือว่าใครอยากผ่อนนะครับผมคันนี้ดาวน์รับรถเพียง0 บาทนะเพื่อนๆ ส่งเพียงงวดละ 3,000 บาทนะครับผม แล้วก็รับเงินใช้ไปเลยเท่าไหร่แต่ก็ 3,500 บาทนะครับผม ครับฟรีดาวน์ทำสัญญาผ่านรับทั้งรถรับทั้งเงินไปได้เลยนะครับผม ใช่รับรถไปด้วยแล้วก็รับเงินไปใช้ด้วย 3,500 บาทนะครับผม ผ่อนเพียงเดือนละ 3,000 จะถ่ายนี่นี่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมทั้งสดทั้งผ่อน เรามีโปรนะครับช่วงนี้ทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกนะครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจ Facebook ภาษาอังกฤษ QP Shop นะครับผมเพจ Facebook ภาษาไทยเนตมอเตอร์นะครับผม หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0654153413 0986565317 สะดวกช่องทางไหนก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับผม Kawasaki Z300 ปี 2016 ABS นะครับผม สวัสดีครับ